ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ กับการนั่งพูดคุยวิเคราะห์เกี่ยวกับ Sneak ของ Tower Defense Anime นั่นเองครับสำหรับคลิปในวันนี้จะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่ณปัจจุบันนะหลาย ๆ map เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น map ใหม่ ที่กำลังจะเปิดเนี่ยเขาหยุดปล่อย Sneak กันแบบรัว ๆ เลย แล้วข่าวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะสังเกตได้ว่าคนที่กำลังรอ map ใหม่จะมีความรู้สึกเหมือนผมว่าเออตื่นมาเนี่ยไม่มีอะไรอัปเดตเลย ไม่มีอะไรใหม่เลย แต่ว่าช่วงก่อนหน้านั้นที่ยังไม่มีเกมอะไรเปิดขึ้นมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าอัปเดตแข่งกัน sneak แข่งกันชกกันไปชกกันมาทั้งวี่ทั้งวันเลย แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยแทบจะน้อยมากๆนะครับ แล้วหลาย ๆ map ก็เกิดการประกาศขึ้นยกตัวอย่างเช่น Anime Reborn เนี่ยก็ประกาศแล้วจากตอนที่ทุกคนสงสัยนะว่าเอ้ยทำไมเจ้าของเกมตั้งแต่ Anime Defender เปิดมาก็ไปทำแต่คอนเทนต์เลย ไม่มีการอัปเดตอะไรเลย แล้วก็ หลังจากคือเขาทำแบบนี้หลังจากการที่แบบว่าประกาศผิดพลาดไปด้วยนะพอประกาศผิดพลาดไปแล้วอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็เลยคิดว่าไม่ทำเกมแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยมี Anime Defender หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วมอสคิงเขาก็ออกมาประกาศนะว่าแบบว่าเออนั่นแหละก็คืออยู่ในการกระบวนการแล้วก็จะไม่โชว์ Sneak Peek ต่อมาก็คือ map Anime Chronicle นะครับ map Anime Chronicle เนี่ยจะมี Sneak Peek ตัวใหม่เนาะก็คือเป็น ตัวนี้นะครับ อันนี้เหมือนเขาจะจ้าง modeler มานะครับผมก็คือคนปั้น unit อะแต่ผมว่า unit คืออย่างที่ผมบอกผมเคยดู map ที่มันแบบ มีความเป็นตัวเองอะอันนี้มันไม่ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่หลาย ๆ คนชอบนะครับผม เนี่ย เป็นลูฟี่นะครับ แล้วก็โอ้โหโซโลเป็นกล้ามๆอะไรเงี้ยเป็น มันดูไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่นะ คือมันเป็น 3D ก็จริงแหละ แต่ผมแค่รู้สึกว่ามัน แปลกๆเนาะ เออ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของตัวปกติกับตัวไอ้นี่นะครับ ตัวปกติกับตัว shiny เนาะเออ นะครับผม แล้วก็ เนี่ยครับ หมดแล้วมันมีแค่นี้เลยสำหรับ Anime Chronicle แล้วเขาก็ประกาศว่า please stop asking for sneak ก็คือแบบให้ทุกคนเนี่ยหยุดขอ sneak ได้แล้วนะครับ ฉันจะไม่โชว์ sneak จนกว่าจะแบบ early access ก็คือเขาจะไม่โชว์ sneak จนกว่าจะแบบ tester รอบแรกนะครับ หมายถึงว่าเปิดตัวให้ทดลองเล่นรอบแรกนะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาเนี่ยส่วนคนส่วนใหญ่นะปัจจุบันนะชอบมาก๊อปไอเดียเขานะครับ จากการที่เขานั่งโชว์ sneak อะไรเงี้ย ก็เลยโดนขโมยขโมยผลงานเอาไปใส่ใน map ของตัวเองอยู่บ่อยครั้งนะ แล้วก็ เขาก็เลยบอกว่า ชอบเอาไปใส่ใน map ของตัวเองนะครับ dev หลายคนใน Discord นะครับ หมายถึงว่า map อื่นๆนะ ผมก็ไม่รู้เขาพูดถึง map ไหนนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะครับ แล้วก็บอกว่าฉันจะต้องหลับและฉันต้องพักผ่อนแล้วก็บอกว่าฉันแบบโคตรเซ็งเลย ผมไม่รู้ว่าเขาไปโดนอะไรมานะ แต่ว่าคือ map เขาก็ยังไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะผมก็เลยไม่รู้ว่าใครจะไปโกงไปก๊อปอะไรเขาได้เว้ย ผมก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เออ คือระบบ trade เหรอครับ หรือว่าอะไรระบบ map ไหนที่แบบก๊อปเขาไปเนาะ คือ ก็มันก็ยังไม่มีอะไรเยอะอะผมก็เลยรู้สึกว่าทำไมมันถึงแบบมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นเนาะแต่ผมแค่รู้สึกว่าไม่ต้องแคร์ด้วยหรอกกับการโดนคนอื่น ขอไปเนี่ยทำแค่ของตัวเองให้ดีแล้วก็แบบแล้วก็โชว์ความแบบน่าเล่นของตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆให้คนไฮฟ์อะครับไม่งั้นก็กักกันอยู่อย่างเงี้ยหลายๆ map ล่าสุด Anime Zone ลบ Sneak Peek ไปอีกแล้วนะครับคือไม่ผมว่าไอ้ map เนี้ยคือจะเปิดจริงหรือมาปั่นก็ไม่รู้เนาะผมรู้สึกว่าเป็น map ที่ผมแบบ ไม่ชอบที่สุดเลย Anime Zone นะปัจจุบันเกี่ยวกับการโชว์ sneak เนาะคือกักอยู่นั่นอะคือเขาโชว์ sneak นารูโตะมา 3-4 รอบแล้วก็ลบ 3-4 รอบตอนนี้ช่อง sneak peek หายไปแล้วอะไรเงี้ยผมเลยแบบเฮ้ยไฮยุนงอน AD หรือเปล่าคือแบบ AD เปิดออกจาก AD มาโดนมีปัญหาออกจากมาก็มาสร้างเกมตัวเองพอมาสร้างเกมตัวเองปุ๊บก็ไม่มีอะไรแล้วก็ลบ sneak เปิด sneak ลบ sneak เปิด sneak ลบ sneak เปิด sneak ไม่มีการแจ้งใดๆแล้วก็บอกit's time ถึงเวลาแล้วอะไรเงี้ยผมเลยว่าเป็นอนิเมะหลอนและอันนี้คืออนิเมะแบบงงงวยที่สุดแล้วสำหรับ Anime Zone นะครับผม ส่วน map อื่นๆอย่าง Anime Royal ช่วงแรกที่ปล่อยมาหนักๆเลยตอนนี้ก็เงียบเหงาไปเลยตั้งแต่ปล่อยเพลงมาผมเลยแบบงงตึ๊บเลยคือหายไปตั้งแต่26พฤษภาแล้วก็เงียบไปเลยครับผมเลยบอกหลายๆ map เนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเนี่ยไล่ไปเลยครับ Reborn เป็นนะแล้วก็ Royal เป็น Universal ก็งด sneak ไปเพิ่งมา sneak วันนี้ที่ผมเพิ่งทำคลิปไปเนาะแล้วก็ Chronicle ก็เริ่มบ่นแล้วกับการโดนขโมยผลงานการ sneak กันแล้วก็ Anime Zone ปั่นสุดๆปลดลบลบเปิดเปิดแล้วลบเปิดเปิดนะครับส่วน map อื่นเนี่ยก็เงียบกันเลยจนถึงกระทั่ง map คนไทยอย่างเช่น Anime Celestial นะคือ Anime Celestial เนี่ยทางเจ้าของเกมก็มาบอกผมนะว่า คงจะแบบไม่ค่อยได้โชว์อะไรแล้วนะครับคือรอทำให้เสร็จอย่างเดียวเลยผมก็เลยบอกก็ทำให้เสร็จเลยก็ได้อะไรเงี้ยแล้วค่อยโชว์ นะครับผมแต่ตอนนี้หลายๆ map เป็นอย่างนี้จริงๆผมเลยรู้สึกว่ามันคือปรากฏการณ์ของ Anime Defender หรือเปล่าที่เปิดตัวมาแล้วทำให้หลายๆ map เนี่ยกลัวการโชว์ sneak กันไปเลยนะทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างกันได้นะมาพูดคุยกันว่าเอ้ยมันมีความรู้สึกยังไงบ้างหรือมีข่าวอะไรที่ผมไม่รู้สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนและตัวผมเองนะวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเรื่องข่าวของการที่แบบ งดปล่อย sneak แทบจะทุก map เลยนะผมเลยบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยไอ้ Multiverse ที่ผมเพิ่งทำไปเนี่ยคือเขาปล่อย sneak เยอะสุดแล้วแล้วก็มีการอัปเดตเรื่องของข้อมูลเล็กๆน้อยๆจาก Solo Tower Defense นะครับแล้วก็ Anime Horizon ตอนแรกปล่อยมาตอนนี้ก็เงียบแล้วนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยครับวันนี้ไปแล้ว เจอกันบ๊ายบาย